สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีตรงนี้เป็นสวนไม้ฮวงหัวลี่นะครับพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเนี่ยของผู้กำกับประเสริฐใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผู้กำกับประเสริฐมามาเหม
มาเหมครับ
ครับก็ปลูกไว้ตรงนี้กี่ปีแล้วครับผม
สองปีกว่าแล้วครับ
สองปีกว่า
ครับผม
สองปีกว่าโอ้โตขนาดนี้สองปีกว่าก็เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบสามนิ้ว
เกือบเกือบสามนิ้วแหละ
เกือบสามนิ้วโตดีมากนะครับ
ครับผม ครับ
การเจริญเติบโตนี่คือสุดยอดจริงๆอันนี้ปลูกระยะเท่าไหร่ครับกี่เมตรคูณกี่เมตรครับ
อันนี้มันสองคูณหนึ่งมั้ง อันนี้สองสองคูณหนึ่งมั้ง
ครับ ก็ค่อนข้างจะถี่นิดนึงข้างในอะนะแต่ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนแรกก็มีการค้ำไม้แบบนี้นะครับสวนด้านในเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้ค้ำไม้ทั้งหมดนะครับค้ำไม้แบบนี้แหละแต่ตอนนี้คือสามารถที่จะเอาไม้ออกได้ละ
ครับผม ครับผม
เอาไม้ออกได้แล้วก็ตัดแต่งตัดหญ้านิดนึงนี่ก็คือตัวนี้เป็นสวนสวนใหญ่เลยนะครับอีกสวนหนึ่งบ้านบึงชลบุรีนะครับก็ปลูกได้เช่นเดียวกันดินตรงนี้เป็นดินอะไรฮะ
ดินทรายฮะ
ทรายใช่ไหม
ครับผม
ทรายปนร่วนประมาณธรรมดา
ครับผมครับผม
อ่าฤดูแล้งนี่แล้งจัดไหมครับ
ก็แล้งก็อยู่ได้ ตรงนี้แล้งอยู่ได้
อ๋อตรงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็หน้าฝนก็ฝนก็ตกเยอะธรรมดาชุกหน่อย
ครับผม ก็ก็พุกชุกก็ไม่เป็นไร
ครับ
เออ
แถวนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างฮะทำการเกษตรแถวนี้ก็มี
เนี่ย ก็มีอ้อย มีมัน มียูคาอะไรอย่างเงี้ย
ครับปาล์มน้ำมันก็มีเนาะ
ครับผม
ปาล์มน้ำมันยูคาอ้อยแล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดขึ้นมาเลยแบบนี้
ครับผม
มีคนมีคนทักท้วงไม่มีคนว่าอะไรยังไงไหม
บางคนเขาบอกว่าบางคนก็ว่าไม่เคยเห็นก็ไม่กล้าปลูกอะไรเงี้ย
ไม่กล้าผูก
ครับผม
<laughs> เขาไม่รู้ว่าตัวนี้คืออะไร
ครับผม เขามาก็แวะถามอยู่เรื่อยถ้าอยู่ข้างทางอ่ะ
อ๋อแต่ถ้าก็ก็มีบางคนเมื่อกี้ผมได้ยินว่าเขาปิดบริษัทนี้แล้วเขาอะไรเงี้ย
เออเออเขาก็มาหาไม่เจอแล้วเขาบอกปิดบริษัทหนีทีแรกเขาจะติดต่อเหมือนกัน
ครับผม
เออทีนี้ติดต่อไม่ได้เขาก็เลย แล้วไอ้ผู้กำกับก็ไม่เคยเจอก็ไม่ได้ถามเขาเขาก็ไม่ได้น่าสนใจเราเห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปลูกเป็นตัวอย่างก่อน
ครับผม
เออ
ตัวนี้คุณลุงครับตัวนี้เป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ไม่มีไม้ชนิดไหนที่ราคาแพงขนาดนี้เพราะว่า
ครับ ครับผม
ตัวนี้มันเป็นไม้สกุลพยุงก็คือเป็นเป็นพยุงจีนพยุงสายพันธุ์จีนกับเวียดนามเนาะ
ครับ ครับ
พยุงไทยคนไทยรู้ว่าพยุงไทยมันแพง
ครับ
มันแพงแพงที่สุดละในเมืองไทยไม่มีไม้อะไรที่แพงเท่าไม้พยุงละในประเทศไทยแต่ไอ้ตัวนี้มันแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่า
ครับ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นราคานี่ไม่ต้องห่วงเลยแพงแน่นอนถ้าคุณมีของแพงแบบนี้นะครับมีของแพงแบบนี้มันก็เหมือนกับมีทรัพย์สินน่ะมีทรัพย์ทรัพย์ของเราอย่างหนึ่งที่อยู่บนที่ดินเนี่ยที่เมื่อกี้ได้ยินคุณลุงบอกว่าถ้าไม่ได้ขายก็เลื่อยทำบ้าน
ครับผม
แต่ที่จริงได้ขายแน่นอนครับเพราะว่าไม้พยุงอ่ะยังไงมันก็ได้ขายแน่นอน
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นพยุงถูกกฎหมายนะคุณลุงมันต่างจากพยุงไทยตรงที่ว่าตัวนี้ครับมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นนะครับแล้วก็ออกจาก
ครับ
ไซเตสนะฮะไซเตสประเทศไทยก็คือ ไซเตสเวลาเราจะส่งออกไม้เนี่ยเราต้องขึ้นทะเบียนกับไซเตส
ครับผม
ทีนี้ไซเตสเนี่ยเขาออกใบขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยตัวเนี้ยนะครับผมขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยท่านผู้กำกับท่านจะรู้เรื่องกฎหมายดี
ครับผม
ไม่ต้องห่วงนะครับว่าใครจะมาหลอกท่านผู้กำกับไม่มีทางแล้วครับ
ครับผม
ท่านผู้กำกับท่านก็เช็คดูเรียบร้อยแล้วว่าอ้าวสิ่งที่หงมู่ทำหงมู่คิดมาเนี่ยคือบริษัทที่ส่งเสริมให้ปลูกตัวเนี้ยนะครับ
ครับ
ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกตัวเนี้ยเราก็มีข้อมูลชัดเจนครบมากเลยว่าอ่ามันส่งออกได้ทุกต้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแพงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพงทุกต้นและแพงกว่าไม้ที่อยู่แถวแถวเนี้ยเขตเนี้ยแถบเนี้ยทั้งหมดเนี่ยไม่มีไม้ชนิดไหนแพงเท่าตัวนี้แล้วนะครับอ่าคุณลุงครับสวนของผู้กำกับเนี่ยปลูกไปกี่ต้นฮะ
แล้วตรงนี้ผมไม่ทราบมาตรงนี้
ก็ประมาณสักพันได้ไหม
เขาพันถึงสองสองพันต้นมั้ง
เยอะนะ ครับเยอะนะนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเดินมานะครับเดินรอบสวนนี่เยอะมากแต่ว่าเข้าไปข้างในไม่ได้เพราะว่า
ครับ รก
หญ้ามันรก
<laughs>
<laughs> ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ
วันฝน
คือหญ้ามันรกไปนิดนึงแต่ถามว่ามันโตหรือยังมันคุมหญ้าได้แล้วนะครับถ้าตัดหญ้ารอบนี้คือจบแล้วนะ
ครับผม
ผมผมว่ามันจบแล้วเพราะว่าใบมันใบมันกลางชนกันหมดแล้ว
เออ
นะครับแล้วลำต้นมันก็ใหญ่แล้วด้วยเนี่ย ลำต้นสักประมาณเนี้ยเกือบแขนแล้วครับลำต้นขนาดนี้ก็คือเราเราไม่ต้องไปค้ำไม้แล้ว
สองนิ้วขวาแล้วแข็งแล้วเนี่ย
ครับสองนิ้วกว่าเกือบสามแล้วเนี่ย
แข็งแข็งแล้ว
แล้วไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วนะมันมันเขาดูแลตัวเองได้แล้วตอนเนี้ยพูดง่ายๆยืนต้นได้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องที่ว่าจะต้องมาทำอะไรกับเขาอีกนะครับตัดหญ้าลงไปเรียบร้อยปุ๊บ ก็ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยนะครับอันนี้คือจบแล้วอันนี้ที่ผมอยากจะบอกเกษตรกรทั้งทั่วทั้งประเทศไทยนะครับว่าไม้ชนิดนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับปลูกดูแลรักษาช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีแรกเท่านั้นจบเลย
ครับ
อันนี้ถ้าครบสามปีตัวนี้มันสองปีกว่าใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถ้าตัดหญ้ารอบนี้นะตัดหญ้ารอบนี้แล้วก็เอาไม้อะไรออกเนี่ยจบเลย
ครับผม
แล้วจากนี้เป็นต้นไปนะครับอายุสิบปีครบสิบปีมันสามารถขุดขายได้ไอ้ตัวเนี้ย
ครับผมครับ
ครบสิบปีขุดขายได้มูลค่าต้นละหมื่นนี่คือขั้นต่ำนะฮะ
ครับผม
ราคาขั้นต่ำเนี่ยราคาประกันเลยนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ต้นละหนึ่งหมื่นบาท
ครับ ครับ
ตอนนี้มีเท่าไหร่ซื้อหมดไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นคนซื้อนะ
ครับ
เป็นไอ้ลูกค้าคนจีนเนี่ยแหละซึ่งเราทำ เอ็ม โอ ยู กับคนจีนกับบริษัทจีนสี่บริษัทในการที่จะรับซื้อไม้ตัวนี้พูดง่ายๆว่าตอนเนี้ย ไม้พยุงอ่ะที่ที่มันผิดกฎหมายเขาต้องรับรอบลักลอบตัดลักลอบตัดอ่ะนะ
ครับ
ตัวนั้นคือพยุงผิดกฎหมาย
ครับ
มันยากแต่ตัวนี้มันเป็นพยุงถูกกฎหมายมันมีใบมันมีใบขึ้นทะเบียนทุกต้นเพราะฉะนั้นพยุงถูกกฎหมายใครก็ต้องการ
ครับ
ตลาดจีนต้องการแน่นอนครับและตลาดโลกก็ต้องการไม้พยุงมันมันลายไม้มันสวย
ครับ
ลายไม้มันสวยสีมันสวยอะไรทุกอย่างนะครับก็มั่นใจนะครับว่านี่ขนาดผู้กำกับนะครับท่านก็ยังปลูกเลยแล้วถ้าผู้กำกับเกษตรกรหรือว่าลูกค้าของหงมู่เนี่ยนะครับเยอะมากที่เป็นทนายความนะครับเป็นทนายความเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นข้าราชการนะครับ แม้แต่อัยการทุกที่นะครับเขาศึกษาเรื่องกฎหมายมาดีมากเมื่อเขาไม่ไม่มีใครที่ว่าเออมันจะมันจะผิดกฎหมายหรือว่ามันจะปิดบริษัทหนีหรือว่านู่นนี่นั่นเขาศึกษามาดีแล้วครับ ในเรื่องของการตลาดนะ
ครับ
เขาก็ศึกษามาดีแล้วด้วยว่าไม้พยุงเนี่ยถ้ามันไม่ดีจริงเขาไม่ลักลอบตัดหรอก
ครับ
ถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่หมดจากป่าเมืองไทยหรอกตอนนี้พยุงหมดแล้วนะ
ครับผม
เหมือนที่คุณลุงเห็นในข่าวใช่ไหม
ครับ
ในวัดในโรงเรียนมันก็ลักลอบตัดทุกวันนี้
เอาหมดไม่เหลือ
เอาหมดไม่เหลือ
ครับ
อันนั้นคือขนาดผิดกฎหมายมันยังเอา และไอ้ตัวเนี้ยมันถูกกฎหมาย
แก่นแค่นี้ยังเอาแล้วเนี่ย
เอาครับเอาคุณลุงเห็นไหมที่ออกข่าวอ่าสิบหก สิบเจ็ดท่อนมูลค่าสองล้านบาทอ่ะ
อ่า
ไอ้นี่มันเรื่องจริงนะราคามันแพงจริงคือเราก็เห็นคาตานะว่าออกข่าวแล้วถามว่าออกข่าววันนี้เอาเดี๋ยวอีกสองสามวันออกข่าวอีกอะ
ครับ
มันก็ตัดลักลอบตัดลักลอบตัดเพราะอะไรครับเพราะมันไม่มีนะครับมันขาดตลาดแล้วมันมีคนซื้อ
คุณแล้วก็มันมีมูลค่าสูงด้วย
มีมูลค่าสูงครับสุดยอดได้รู้ว่าของคุณลุงก็ปลูกเหมือนกัน
ครับ
ปลูกเหมือนกัน
ผมสามผมผมสามคูณสองนะ
สามคูณสองปลูกกี่ต้นครับ
ปลูกปลูกไปแปดร้อยกว่าต้นมั้ง
โอ้แปดร้อยกว่าต้นก็ไม่น้อยนะครับแปดร้อยกว่าต้นเนี่ยราคาขั้นต่ำถ้าต้นละหมื่นก็แปดร้อยกว่าต้นก็แปดล้านกว่าอันนี้คือเป็นราคาขั้นต่ำแต่ว่าถ้าสมมติว่าราคาซื้อขายในท้องตลาดจริงเท่าไหร่ก็ซื้อตามนั้นสมมติว่าราคาอ่าณณตอนที่ซื้อขายกันนะอีกสิบปี
ก็ก็ก็ ครับผม ครับ ครับ ครับ
อย่างของผู้กำกับเนี่ยปลูกมาสองปีจะเหลือแปดปี
ครับผม
พอแปดปีข้างหน้าปุ๊บ แม่แน่นอนครับคือคนจีนนะคนเวียดนามมาแน่นอนคือเราอ่าเรามีทีมงานที่เป็นคนจีนคนเวียดนามมาดูตรงนี้เลยเรียบร้อยก็ส่งคล้ายๆทุเรียนอ่ะ
ครับ ครับ
คล้ายๆทุเรียนก็จะมีลงของคนจีนมารับซื้อเลยนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เงินก็ไม่ต้องห่วงเงินจีนไม่ต้องห่วงครับไม่ใช่เงินไทยเงินจีนเขามีเงินไม่อั้นนะคนจีนนะไม่ต้องห่วง ไม้มันถูกกฎหมายสักอย่างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีตลาดออกแน่นอนของถ้าของผู้กำกับเนี่ยอย่างน้อยๆก็สิบกว่าล้านบาทนะครับถ้าพันกว่าต้นนะ
ครับผม
คือเตรียมต่ำต้นละพันต้นละหมื่น
ก็ ของเขาจะเป็นจะเป็นสามคูณสองเหมือนกันมั้งเนี่ยสองจะสาม
น่าจะใช่ไหมฮะ
น่าจะสามคูณสองเหมือนกัน
อืมสามคูณสอง
สามคูณสองสามคูณสองไม่เต็มนะ
ครับ
สามคูณสองไม่เต็มที่ตรงนี้สิบไร่
โอ้สิบไร่สิบไร่ก็พันกว่าต้นแน่นอน
พันกว่าต้นอยู่แล้ว
พันกว่าต้นแน่นอนนะครับพันกว่าต้นก็พูดถึงว่าประมาณสิบกว่าล้านบาทเนี่ยธรรมดามากนะครับสิบกว่าล้านบาทถามว่าต้องมาประคบประงมมาดูแลมันเยอะไหมช่วงแรกโอเคช่วงแรกจากปลูกใหม่ๆถึงสองปีสามปีนะสองปี
ครับ
อันนี้ครบสองปีนะท่านผู้ชมดูดิครับสองปีมันขนาดเนี้ยที่ท่านเห็นเนี่ยเนี่ยเต็มทั้งหมดเลย แทบจะไม่ตายนะผมว่าอัตราการรอดสูงอ่ะสิบปีผ่านไปนะครับรับรองว่าเงินก้อนโตมาแน่นอนนะครับอ่าท่านผู้กำกับก็เกษียณออกมาก็มีเงินอีกก้อนหนึ่งพูดง่ายๆเงินเกษียณมีสองก้อน
มีแล้ว <laughs>
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทั้งชีวิตก็เงินเกษียณจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมา ส่วนหนึ่งแล้วตัวนี้เงินเกษียณจากไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่น้อยนะครับถ้าถ้าพันกว่าต้นก็ตกประมาณสิบล้านบาทนี่ก็โอเค
โอเค
เพราะเราก็ไม่ได้เฝ้าอะไรนักหนา
ครับผม
อย่างของคุณลุงก็ไม่ได้น้อยของคุณลุงก็หกร้อยกว่าต้นใช่ไหมแปด
ประมาณแปดร้อยต้น
ถ้าแปดร้อยกว่าต้นก็ประมาณแปดล้าน
ครับผม
ก็โอเคนะครับอยู่ๆมาเงินก้อนโตก็มาตุ๊บ
โอเคครับ
แล้วคุณลุงก็ไม่ได้ว่าจะต้องมาประคบประงมเฝ้ามันตลอด
ครับ
สองปีสามปีแรกแค่นั้น
เนี่ยผมปล่อยปล่อยไม่ได้เคยไปดูเลยนานๆจะไปดูทีนึง
อ๋อคือตอนนี้คือปล่อยแล้ว
ครับแต่ของผมรถไถเข้าไปตัดได้
อ๋อก็คือเวลาเราตัดหญ้ามันมันสบาย
สบาย
บายไม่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 ยากแบบนี้
ของ ของของผมใช้ของผมไม่ได้ค้ำของผมตอกตอกหลักเดียว
ครับผม
ตอกหลักเดียวแค่เนี้ยแล้วก็ผูกไม้ขึ้นไป
อ๋อ ครับเขาเรียกดาม
แล้วก็ไป ครับผม
ดามไม้
ครับ
ดามไม้ขึ้นไปแต่ตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ขนาดไหนแล้วครับของคุณลุง
ตอน ก็ เท่านี้ก็มีเล็กกว่านี้ก็มีส่วนมากจะเล็กกว่านี้
อ๋อ
เออส่วนมากเล็กกว่านี้เพราะปลูกทีหลังด้วยแล้วก็โดนแรงด้วย
คือปลูกที่หลัง ปลูกที่หลัง โดนแรงด้วย
ครับผม
แต่ถามว่าตายไหม
ก็มีมั่ง
มีมั่งแต่ก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นตายแบบเยอะๆมากมาย
ครับผม ไม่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  ไม่สามส่วนไม่ถึงส่วนนะ
อ๋องั้นก็คุณลุงก็ดูแลต่อนะครับรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้ความมั่นใจ
ครับผม นี่ซื้อ นี่ซื้อปุ๋ยสูตรสิบหกไว้แล้วบะไอ้สูตรสูตรสิบหกก็สูตรสิบแปดสิบสิบหกมั้ง
ได้ครับได้
ไอ้เนี่ยเนี่ย
บันได้มันดีหมดอะปุ๋ยคอกก็ได้ปุ๋ยสูตรก็ได้นะครับใส่ไปเลยดูแลไปเลยเต็มที่
ที่ผมใส่อะผมผมสงสัย ว่าใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่พวกเนี้ยมันจะเป็นเชื้อราเกี่ยวกันไหม
ที่จริงไม่อะครับที่จริงไม่เพราะว่าที่เขา
แต่นี่เขาก็ใส่นะเนี่ย
ใช่ที่เขาใส่คือถ้าสวนอื่นมีปัญหาเราก็ค่อยว่ากันแต่ที่แน่ๆสวนอื่นไม่มีปัญหาเลยมีปัญหาสวนเราสวนเดียว
ครับผม
ผมว่าน่าจะเป็นที่มันแรงจัด
มันแรงจัด
เกินไหมแรงจัดเกินไหมถ้าถึงใส่แล้วมันก็กินไม่ได้ไงเพราะมันแรงมันแรงจัดถ้ามันไม่มีน้ำเลยนะ
เออ ครับ พอแรงแล้วตรงนั้นแรงแล้วจะมีพวกปลวกพวกอะไรด้วย
อ๋อครับ
กลัวปลวกจะกินราก
อ๋อครับผมปลวกปลวกก็อาจจะต้องใช้ยานะถ้ามันเยอะเกิน
ก็เนี่ยผมยาใส่แล้วไง
อ๋อใส่แล้วใช่ไหมฮะพอใส่แล้วน่าจะแก้ปัญหาได้จบ
เออ ใช้ยาฆ่าปลวก
ก็เนี่ยครับอยาก
แล้วก็ยาเชื้อราอะไรพวกเนี้ยใส่
คุณลุงเห็นมาแบบเนี้ยให้ความมั่นใจแน่นอนว่าเนี่ยเราก็คุยกันท่านผู้กำกับเรียบร้อยแล้วคือที่มาดูเนี่ยเพราะว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็เป็นคนส่งเสริมให้ปลูก
ครับ ครับผม
ของบริษัทผมเนี่ยเป็นคนส่งเสริมให้ปลูกคราวนี้เราก็ต้องมาดูเกษตรกรปลูกแล้วมันประสบความสำเร็จไหม
ครับ
ติดปัญหาอะไรตรงไหนก็มาให้คำแนะนำวันนี้ก็จะถ่ายนะครับถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็เราก็จะส่งไปที่ผู้กำกับเหมือนกันว่าอาจะต้องดูแลยังไงบ้าง
ครับ
ตัดหญ้าเอาไม้ออก
ครับ ครับ
แต่งกิ่งนิดนึงจบ
ครับ
โอเคจบเลยแต่ละสวนไปดูแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับเราไม่ได้ขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนี
ครับ
แบบที่บางคนว่างั้นนะนะถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมาหรอก อ่ะเพราะว่าซื้อต้นกล้าไปแล้วนี่ไม่จำเป็นต้องมา
เปล่า ถ้าปิดหนีคงไม่โผล่หน้ามาเนาะ
ใช่ ใช่จะโผล่มาทำไมโผล่มาให้เขาด่า <laughs> ไม่มีครับไม่มีอันนี้ให้ความมั่นใจเกษตรกรนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนทั่วทั้งประเทศไทยเราตามไปดูนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับเราทำทั้งประเทศลาวทั้งประเทศพม่านะครับเรามีทีมงานทั้งอยู่ในลาวอยู่ในพม่า
ครับ
ส่งเสริมให้เขาปลูกเรียบร้อยรับซื้อคืนคือพูดง่ายๆว่าเรามี business partner ก็คือหุ้นส่วนทางธุรกิจเนี่ยเป็นคนจีนด้วยนะฮะเป็นคนจีนเป็นบริษัทจีนแล้วเราก็ทำร่วมกันมาแบบนี้เพราะคนไทยไม่เคยรู้นี่เรื่องเรื่องไม้ ไม้พยุงจีนคนไทยจะรู้มาจากไหน
ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่มันก็ต้อง
บอกว่าพยุงไหหลำพยุงจีนพยุงไหหลำ
ครับ
เอ๊ะไม่เคยเห็นเขาบอก
เนี่ยครับเคยเห็นเคยจับแล้วเนี่ยคุณลุงจับแล้วเนี่ย
<laughs>
เนี่ยแหละเงินทั้งนั้นคุณลุงเห็นไหมว่าสองปีมันได้ขนาดนี้แล้วลองคิดดูว่าสิบปีเนี่ยมันจะได้สิบนิ้วนะ
เออ ครับผม
สิบปีเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้วรุ่นเนี้ย
ปีละนิ้วกันแล้วกันเนาะ
ปีละนิ้วอันนี้เป็นมาตรฐานของเขาเลย
ครับ
คุณลุงมาปีหน้านะ
นี่ นี่สองปีเกินเกินสองปีเกินสองนิ้วแล้วอ่ะ
ใช่ เกินนิ้ว เกินเกินสองนิ้วนี่มันประมาณสักเกือบสามแล้วเนี่ย
เกือบสามแล้ว
เกือบสามแล้ววัดที่โคนฮะ
ครับ
วัดที่โคนไม้ อ่าถ้าสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วสิบปีมันก็สิบนิ้ว
ครับผม
นี่ขนาดตลาดสิบนิ้วอ่ะ
ครับผม
ขนาดตลาดก็ให้ความมั่นใจเกษตรกรนะครับอีกครั้งหนึ่งคุณลุงครับอยากถามคุณลุงจริงๆจากคนปลูกเลยว่าปลูกยากไหมตัวเนี้ย
ไม่ยากครับ
ถ้าเทียบกับอย่างอื่นที่เราเคยปลูกกันแถวเนี้ย
ไม่ไม่ยากเลยครับ
ง่ายมาก
ยังง่ายมากเลย ปลูกแล้วก็ติดง่ายด้วย
ใช่อัตราการรอดสูงด้วย
ไม่มีเหี่ยวไม่มีอะไรเลยไม่มีเฉาอะไรเลยปลูกไปเลยแล้วก็รดน้ำหน่อยปลูกแล้วรดน้ำตามเรื่อยๆละสิบวันไปดูนี่ยังเหมือนเดิมอยู่
ครับ ก็แค่นี้เอง <laughs> ปุ๋ยเปื่อยไม่ต้องอะไรเยอะแยะก็ได้
ยังยังครับยัง
โอเคอ่ะโอเคได้ได้ข้อมูลเยอะแยะนะครับวันนี้
ผม ผมใส่ปุ๋ยต่อเมื่อเมื่อต่อเมื่อมันออกมันออกนั่นแล้วถ้ามันออกแต่แขนงถือว่ารากออกรากเดินแล้ว
ครับรากเดินละอัดเลย
อัดเลย
อ๋ออัดปุ๋ยเลย
เออ
นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
นี่ของของผมมันจังหวะมันโจรแรงอ่ะ
ครับ
พอสูงมาประมาณสักสองเมตรเนี่ยโดนแรง
โดนแรงเลย
แรงปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
โอ้โหแรงมากเลย
แรงจัด ไม่ตายหมดก็ดีแล้ว
ไม่ตายหมดก็ดีแล้วอย่างว่านะเพราะผมว่าสองอาทิตย์ผมก็ไปรดน้ำทีนึงสอง
<laughs> ครับ
ผมว่า ฉีดแล้วรถผมก็วิ่งเข้าตามร่องเนี่ย
ครับ
ฉีดทิ้งสองร่องสองร่อง ฉีดเดี๋ยวว่าสองอาทิตย์ก็ต้องไปฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยเสียถ้ามันตายก็เสียดายมันอ่ะ
ครับ ครับผม
เออ
ตัวนี้ของแพงคุณลุง
ครับผม
ถ้ามีใครสนใจเนี่ยแนะนำนะครับคุณลุงแนะนำเลยเพราะว่าตัวนี้มันสุดยอด
ครับไม่หนี บนตอน แนะนำว่าไม่หนี
หนีหนีจะหนีหนีแล้วจะมาทำไม
<laughs> เขาพูดกันว่าหนีนี่แหละปวดหัว
จะหนีทำไมครับ
เออ
ที่นี่มันเงินนะคุณลุง
เนี่ย น้องชายผมมาเวลาที่ผมมาปลูกนะสงสัย
ครับ
สงสัยจะถึงสามสามสี่เมตรนะนายยอดมันนะมันเพาะมาแค่นี้แค่นี้
ครับ ครับ
ทิ้งหมดเลย
ทิ้งหมดเลย
เออครับ
ต้นเนี่ยเนี่ยนะ
ครับผมทิ้งหมดเลย
เอาทำไมเอาตังค์ทิ้งงั้นน่ะ
ไม่รู้แล้วใครจะเอาก็หลานมาเอาไปมั้งหลานมาเอามาปลูกที่วังลี
<laughs> อ๋อ ปลูกปลูกแล้วปลูกแล้วอยู่อยู่ยังยังไงคิดยังไงไม่มั่นใจซะงั้น
ครับผม
เนี่ยที่จริงถ้าเขาปล่อยให้แบบเนี้ยนะถ้าเขาดูแลนิดนึงเหมือนนะผู้กำกับนะ
เริ่มแรกเริ่มแรก
ป่านนี้ป่านนี้เขาได้สวนที่สวยขนาดนี้
สวยแล้ว
แล้วปล่อยแล้วด้วยปล่อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับจากนี้ต่อไปนี่คือรอมันโตอย่างเดียว
ครับผม รอมโตอย่างเดียว
รอมันโตก็ไม่ต้องทำอะไรเลยมันก็เหมือนกับต้นกระถินต้นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่มันโตแล้วปล่อยไงฮะจบ
ใช่ใช่ใช่ แต่ผมว่ายาเนี่ยมันไม่กลัวนะ
มันไม่กลัวตอนนี้คือมันมันพ้นแล้วตอนเนี้ย
ครับ ผมว่ามันไม่กลัวเนี่ย ผมยังบอกเลยตอนนั้นเอาคนงานมาทำอยู่ทีนึงจะเอาคนงานมาถางทีนี้มันบอกถางยากเนี่ยเกะกะไอ้พวกไม้พวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เออแล้วผู้กำกับก็เลยสั่งหยุด สั่งหยุดก็พอดีฝนมาก็เลยฝนตกมาก็เลย
ก็เลยปล่อยเลย
ก็เลยปล่อยเลย
แต่ถามว่ามันกลัวไหมมันก็ไม่กลัวนะ
เขาบอกเขาจะเอายามาฉีดผมบอกไม่ต้องฉีดหรอก เอาไอ้นี้ออกเลยแล้วรถจ้างรถไถมาตัดเลย
จบเลย
รถไอ้คูโบต้านะ
ครับ
ถ้าเป็นฟอร์ดนะมันจะเข้าแล้วมันจะ คิดเกินไป
ครับครับมันมันใหญ่เกินนะ
เวลากลับรถกลับอะไรเนี่ยมันจะท้ายมันจะตีเอา
ครับ
ตอนนู้นล้มมัน
อ๋อล้มก็แต่งนิดนึงอ่ะไม่เป็นไร
ครับผม ครับ
ตัวนั้นได้นะครับขอบคุณคุณลุงมากที่ให้ข้อมูลนะครับเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ท่านใดที่ปลูกนะครับเกษตรกรทางบ้านนะครับท่านใดที่ปลูกหรือท่านใดที่สนใจที่จะปลูกมั่นใจได้เลยนะครับว่าหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยอยู่ไกลขนาดไหนเราก็ไปวันนี้บ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีอันนี้ของจริงนะครับตำบลอะไรฮะ
ครับ ครับ ตำบลหนองชาก
ตำบลหนองหนองทาก
หนองชาก
หนองชาก
ครับผม
เห็นไหมฮะไกลขนาดไหนแล้วก็ไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเรื่องจริงที่บอกเลยว่าไม่มีการทอดทิ้งเกษตรกรแน่นอนจนถึงวันที่ขายไม้เพราะไม้มูลค่าเพิ่มมันสูงพวกนี้นะไม้มันแพง
ครับ
ใครก็อยากทำธุรกิจเนี้ยบอกเลยแล้วไม่มีใครไปทอดทิ้งหรอกทอดทิ้งได้ไงเงินทั้งนั้น
อ่ะถ้าใครสนใจอยากจะปลูกอ่ะให้ติดต่อมาเบอร์ผมนี่เดี๋ยวผมจะติดต่อไปให้
ครับ ได้ได้ขอเบอร์โทรครับผม
เออ
ขอเบอร์โทรนะฮะ
ศูนย์ศูนย์เก้าหกสามสามสี่
ครับ
สองเจ็ดแปดสี่
เอาอีกครั้งครับผม
ศูนย์เก้าหกสามสามสี่สองเจ็ดแปดสี่
โอเคครับอันนี้นะครับคุณลุง
เออ ถ้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ติดต่อไป
ครับครับครับคุณลุงอะไรนะฮะโทษที
เออ สมชาติครับ
คุณลุงสมชาตินะครับติดต่อมาที่นี่ได้เลยก็คุณลุงสมชาติก็ดูแลสวนของของท่านผู้กำกับด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลุงอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะเจอกันที่จังหวัดระยองนะครับช่วงเย็นๆนิดนึงเนี่ยผมจะพาไปดูแปลงปลูกแปลงใหญ่ของที่ระยองนะครับใหญ่มากคือนั้นก็
ครับครับครับ
ตัดยางพาราปลูกเลย ตัดสวนยางล้มสวนยางพาราปลูกเลยครับเพราะว่ามันไม่ไหวกับราคานู่นนี่นั่นนะครับ
ครับผมครับผม
แล้วตัวนี้มันแพงมันดีนะครับท่านศึกษามาดีแล้วเต็มที่แล้วแล้วท่านก็มีเชื้อสายจีนมีญาติพี่น้องที่อยู่ประเทศจีนท่านก็ไปศึกษาดูว่ามันแพงจริงไหมฮวงหัวลี่เนี่ยเขาบอกแพงที่สุดในในประเทศจีนนี่คืออันดับหนึ่งแล้ว
ครับผม
ก็เลยล้มสวนยางปลูกเลยเยอะนะครับเป็นหลายร้อยไร่อะ
ในเมืองไทยในประเทศไทยนี่ก็ยังแพงที่สุด
แพงที่สุดแล้วครับในประเทศไทยไม่มีตัวไหนแพงกว่าตัวนี้แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าอะไรแพงกว่าพยุงนี่คือจบแล้ว
จบแล้ว <laughs> ครับครับขอบคุณครับ
จบเลยครับขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ
ครับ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  ครับ